อดีตพระบูรพมหากษัตริย์ไทยที่ทรงพระผนวช ในขณะที่ทรงครองสิริราชสมบัตินั้นมีหลายพระองค์ เริ่มตั้งแต่พระมหาธรรมราชาลิไทยแห่งกรุงสุโขทัย สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงอยุธยา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์ที่สอง ที่เสด็จออกทรงพระผนวช ขณะทรงครองราชย์อยู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย มากว่าโบราณกาล จึงเป็นการสมควร ที่พระองค์จะได้เสด็จออกทรงพระผนวชในพระบวรพุทธศาสนา ตามราชประเพณี ทั้งเป็นทางสนองพระเดชพระคุณ พระราช บุพการี ตามคตินิยมอีกส่วนหนึ่ง กอบกับเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมเด็จพระวชิรญาณวงศ์ สมเด็จพระสังฆราช ผู้ที่ทรงนับถือ และทรงถือว่ามีพระคุณูปการต่อพระองค์มากนั้นประชวรลง พระอาการเป็นที่น่าวิตกโดยทั่วไป จนแทบเรียกได้ว่าไม่มีความหวัง แต่เดชบุญ สมเด็จพระสังฆราชได้ทรงหายประชวรมาได้ อย่างน่าประหลาด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้มีพระราชดำริว่า หากได้ทรงพระผนวช โดยมีสมเด็จพระสังฆราช ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์แล้ว ก็จะเป็นที่สมพระราชประสงค์ ในอันที่จะได้ทรงแสดงพระราชคารวะ และพระราชศรัทธา ในองค์สมเด็จพระวชิรญาณวงศ์ สมเด็จพระสังฆราชให้เป็นที่ปรากฏ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้ทรงตกลงพระราชหฤทัย ที่จะเสด็จ ทรงออกพระผนวช เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สนองพระเดชพระคุณ แต่องค์สมเด็จพระสังฆราชให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงต่อไป เมื่อได้ตกลงพระราชหฤทัยเช่นนั้น จึงทรงพระกรุณาโปรดกระหม่อม ให้จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แจ้งราชประสงค์ที่จะทรงพระผนวชให้ทราบ เพื่อเป็นการหารือ ยังความปิติโสมนัสสูงสุดให้บังเกิดแก่นายกรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อได้ทราบถึงพระราชประสงค์ และได้กราบบังคมทูลพระกรุณา ขอรับภาระในการนี้ ในนามของคณะรัฐบาล และประชาชนชาวไทย จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้อัญเชิญกระแสพระราชดำรินี้ แจ้งแก่ที่ประชุมรัฐสภา เพื่อหารือในเรื่องที่จะทรงแต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ให้ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในระหว่างที่ทรงพระผนวช หลังสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แล้ว เพิ่มพระนามาภิไธยเป็น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา กับเรื่องที่รัฐบาลจะขอพระราชทานพระกรุณา รับภาระทุกอย่าง ในการทรงพระผนวช เพื่อเป็นการสนองพระมหากรุณาธิคุณ โดยตั้งคณะกรรมการขึ้นดำเนินการรัฐสภา ได้รับทราบกระแสพระราชดำริครั้งนี้ด้วยความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น และลงมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์สำหรับตำแหน่ง ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ส่วนกิจภาระทุกประการ ในการทรงพระผนวชนั้น ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้น โดยมีพระวรวงศ์เธอกรมหมื่น พิทย ลาภพิทยากร ประธานองคมนตรี เป็นประธานกรรมการ ภาระใหญ่ที่สุดของการเตรียมการ ได้แก่ปัญหาสถานที่ ในวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งตกอยู่ในฐานะเก่าแก่ ต้องมีการตกแต่งซ่อมแซมเป็นอันมาก ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จ่ายทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซ่อมแซมบริเวณ ซึ่งจะเป็นที่ประทับ คือตำหนักทรงพรต และตำหนักซ้าย สมเด็จพระราชชนนี ทรงพระศรัทธา ซ่อมพระตำหนักเพชร และพระตำหนักจันทร์ หน้าที่ฝ่ายรัฐบาลคือ ซ่อมพระปั้นหยา ตลอดจนพระอุโบสถ และบริเวณของพระอุโบสถ ทั้งการไฟฟ้าและสุขาภิบาล ทั่วพระอาราม มหามกุฏราชวิทยาลัย และวัดบวรนิเวศวิหาร ก็ได้ซ่อมบริเวณสังฆาวาส และอื่นๆอีกเป็นอันมาก ทั้งนี้ได้ทำการเป็นการด่วน แต่ก็เสร็จลงทันเวลาทรงพระผนวช ครั้นณวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เชิญเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์เข้าทูลละอองธุลีพระบาท และคณะทูตานุทูตเข้าเฝ้า ที่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย มหาสมาคม เพื่อทรงแถลงพระดำรัส ในการที่จะเสด็จออกทรงพระผนวชในบ่ายวันนั้น เวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระมหามณเฑียร ในพระบรมมหาราชวัง ทรงจุดธูปเทียนบูชา พระสยามเทวาธิราช แล้วเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่หอพระธาตุมณเฑียร ทรงจุดธูปเทียน เครื่องราชสักการะ กราบถวายบังคมลา พระบรมอัฐิ และพระอัฐิ สมเด็จพระบรมราช บูรพการี ในการที่จะทรงพระผนวช แล้วเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย มีพระราชดำรัส ต่อพระบรมวงศานุวงศ์ เข้าทูลละอองธุลีพระบาท และคณะทูตานุทูต ซึ่งร่วมเฝ้าอยู่ณที่นั้น แล้วเสด็จพระราชดำเนินออกยังสีหบัญชร พระพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราสาท โปรดเกล้าให้ราษฎรเข้าเฝ้าที่หน้าพระที่นั่ง โดยมีพระยารามราชภักดี ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้เบิก ได้มีพระราชดำรัสแก่ประชาราษฎรดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ท่านทั้งปวงได้มาร่วมประชุมกันณที่นี้ ขอถือโอกาสแจ้งดำริ ที่จะบรรพชาอุปสมบท ให้บรรดา อาณาประชาราษฎรทราบทั่วกัน อันพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของเรานี้ ตามความอบรมที่ได้รับมาก็ดี ตามความศรัทธาเชื่อถือส่วนตัวข้าพเจ้าก็ดี เห็นเป็นศาสนาที่ดีศาสนาหนึ่ง มีคำสั่งสอนให้คนประพฤติตนเป็นคนดี ทั้งเพียบพร้อมด้วยบรรดาสัจธรรมอันชอบด้วยเห็นผล น่าเลื่อมใสยิ่งนัก ข้าพเจ้าจึงเคยคิดอยู่ว่า ถ้าโอกาสอำนวย ก็น่าจะได้อุปสมบท ในพระศาสนา ตามพระราชประเพณีสักเวลาหนึ่ง ซึ่งจักเป็นทางสนองพระเดชพระคุณ พระราช บุพการี ตามคตินิยมอีกโสดหนึ่งด้วย และนับตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ขึ้นครองราชย์สืบสันติวงศ์มา ก็เป็นเวลาช้านานพอสมควรแล้ว น่าจะเป็นโอกาส ที่จะทำตามความตั้งใจไว้นั้นได้แล้วประการหนึ่ง อันหนึ่ง การที่สมเด็จพระสังฆราช ซึ่งทรงมีพระคุณูปการในส่วนตัวข้าพเจ้าได้หายประชวรในครั้งนี้ ก่อให้เกิดความปิติยินดีแก่ข้าพเจ้าเป็นอันมาก มาคำนึงดูเห็นว่า ถ้าการที่ข้าพเจ้าจะอุปสมบทนี้ ได้พระองค์ท่าน เป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยแล้ว ก็จะเป็นการแสดงออกซึ่งความศรัทธาเคารพ ของข้าพเจ้า ที่มีอยู่ในพระองค์ท่าน ได้อย่างเหมาะสมด้วยประการหนึ่ง อาศัยเหตุเหล่านี้ จึงได้ตกลงใจ ที่จะอุปสมบท ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนนี้ ส่วนกิจการบ้านเมืองนั้น ก็หวังว่าในระยะเวลา ที่ข้าพเจ้าจะบวชนี้ คงไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขัดข้อง โดยความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร ข้าพเจ้าก็ได้แต่งตั้ง สมเด็จพระบรมราชินี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไว้แล้ว ขอท่านทั้งหลายจงช่วยกันรักษาความสงบสุข ให้กิจการบ้านเมืองของเรา ดำเนินไปด้วยดีเถิด ขอคุณพระศรีรัตนตรัย ได้อภิบาล คุ้มครองท่านทั้งปวง ให้มีความสุขสวัสดิ์ ขอทุกๆท่าน จงมีส่วนได้รับกุศลความดีงาม อันจักพึงมี จากการที่ข้าพเจ้าอุปสมบท ในพระพุทธศาสนาครั้งนี้โดยทั่วกันด้วยเทอญ เมื่อถึงที่สุดแห่งพระราชดำรัสแล้ว แตรวง บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ราษฎรได้เปล่งเสียงแสดงความยินดี ในพระราชศรัทธา ระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ได้ถ่ายทอดเสียงไปทั่วพระราชอาณาจักร